สบายดีพี่น้อง หาเลาะเก็บเห็ดคนเดียว ได้เต็มกระโจกแล้วเนาะ พ่อน้องวิบ่ได้มาเด้อพี่น้อง ตามหาพ่อน้องวิ พ่อน้องวิขนข้าวลงจากรถไถเนาะ ตอนนี้ส่องเลาะหาเห็ดอยู่เนาะ มาเลาะเห็ดโคกก็ได้หลายๆ นะ คาดว่าอยู่โคกแฮงสิออกหลายพี่น้อง อันนี้ขนาดแถวใกล้ๆ เถียงเฮาเด้ ก็ยังได้หลายเนาะ มีแต่ดอกงามๆ อันนี้ผักสองฟ้า เห็ดไข่ดอกบักใหญ่ โจมเอา อุ้มเอาเนาะ บ่ได้ถือกะต่ามา มาย่างเลาะส่องเบิ่งซื่อๆ บ่คิดว่าสิได้เห็ดหลายปานนี้ เอาใบตองกุงหยิบกระโจกเอาเนาะ อ้ายแสงเอกก็สิถามว่า ยังบ่เบื่อเห็ดบ่ สะออนเนาะ เห็ดหลายๆ เฮาอันนั้นเก็บเมือบ่กินกะเอามาล้างนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ ไว้แกงใส่หน่อไม้เนาะ เนาะ เห็ดดินเห็ดหญ้าออกช่วงนี้หลายหลาย ฝนตกตลอดเนาะ เห็ดหยังก็ออก นี่เห็ดกอแดง เน่าแล้ว เห็ดกะแป้ง เห็ดกะปูก็ออกหลาย ฝนตกดีโพดเนาะ อันนี้เด้ เน่าบ่นี่กะ เน่าคือกันเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ขึ้นจากขนข้าวก็มาเลาะหาเห็ดอีก แบบว่าในใจนี่มันก็อยากไปอยากไปเนาะ แฮงเห็ดออกหลายช่วงแฮงอยากไป ได้ทั้งเห็ดไข่เด้อพี่น้อง มามื้อนี้ ได้ทั้งเห็ดไข่แล้วก็เห็ดหน้าอิดหน้าแหละ โอ้ เห็ดกะแป้ง เห็ดแดง มีหลายเห็ดเนาะ เฮาสิข้ามไปฝั่งแล้วเนาะ ข้ามไปฝั่งผายหนองข้างนะ มาเลาะหาเห็ดไข่นะ แต่เก่าแถวเลิงอันนี้เห็ดไข่ออกหลายๆ แม่นหรือบ่ ส่อง <laughs> การส่อง ใส่สายตาสอดส่อง บ่แม่น เห็ดไข่นี่หอมเด้พี่น้อง ปิ้งแฮงแซ่บ น้องวิมัก มักทั้งปิ้งป่น ปิ้งกินซื่อๆ เนาะ ลาวก็มัก น้องวิ เลาะไปนำกันก่อนเนาะ เดี๋ยวจึงสิพาเงามาหาบ่าวไว มื้อนี้ก็ทั้งเกี่ยวข้าวแล้วก็มัดแล้วก็กือ ทั้งเกี่ยวข้าวทั้งมัดทั้งกือเลยเนาะ แล้วก็ขึ้นมาจากมัดข้าว กือข้าวแล้ว ยังบ่ทันนั่งเลย ไปหาเลาะหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดออกหลายช่วง มื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกก็เกี่ยวอีกก็คือสิฮอมไปพุ้นแหละเนาะ ส่องเห็ดก่อน เอ้า เห็นแล้วพี่น้อง บ่ผิดหวัง ข้ามมาฟากฮ่องก็บ่ผิดหวังอีหลี เห็นแล้ว ตอนนี้เฮาเห็นสองสามเลย ถ้าแม่นว่าฝนบ่ตกมื้ออื่น เฮาก็สิเกี่ยวอีก แล้วมื้อฮือก็น่าสิแล้ว บาดนี้ก็สิได้ไปหาเลาะหาเห็ดแถวโคกเนาะ เอาใส่ถุงไว้ อ้ายเสียงเอกเอ้ย กินบ่เบื่อดอก <laughs> ยังบ่เบื่อ ยังบ่เปิด อิ่มแล้วก็สิใส่ถุงไว้กินยามแลง ใส่แกงหน่อไม้เนาะ อ้ายเพิ่นก็เว้าหยอกว่าหัวนี่แหละเนาะ ตอนนี้เห็นแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิเห็ดหยัง ขาวๆ ต้องเข้าไปใกล้ๆ อ้าว บ่ผิดหวังพี่น้อง ขาวจุบุจุบุ ป้า ไข่เห็ดละโงกตัวนี้ ผู้ ข้อยเลยคิดว่าพ้อเห็ดไข่ซั่นดอก บ่ได้พันแม่นไข่เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย นั่นดิ เฮ็ดแนวเลอบาดนี้ หาไม้จิ้มก่อน ก็บ่ได้ถือเสียมถือหยังมาแล้วเนาะ แต่กะต่ายังบ่ถือเนาะ โอ้ย ไข่เห็ดละโงกขาว ขาวจุบุจุบุเนี่ย มาเด้อพี่น้อง ไผสะออน ไผสะออนก็มาเก็บนำกัน เก็บมาเลาะมาหั่น เห็ดหน้าแหล่พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ดอกงามงาม อันนี้ไข่ใหญ่เนาะ เฮาสิเอาเนาะ ไข่น้อยนี่สิปะไว้ซะก่อนนี่ ไข่นี่นะ เฮาสิปะไว้ซะก่อน ปกไว้ กับไข่ได้วะ เด้นี่ไข่ตัวนี้อีกเนาะ นี่น้อยคือกัน เฮาสิปะไว้ซะก่อน เฮาสิเอาไข่ใหญ่มันเนาะ ได้สี่ไข่ ใส่แล้วไม้จิ้ม เอาไม้จิ้มก่อน ไปจิ้มมาอีกอยู่ฝั่งนั้น ไผตาดี ไผตาดี เห็นบ่ เห็นบ่ไข่เห็ด นี่เด้ เอ้า มีไข่น้อยอีกเด้อพี่น้อง เด้นี่ ไข่น้อยหากะพ้น พ้อเห็ดไข่พี่น้อง บาดนี้เห็นเห็ดไข่แล้ว ไผตาดี ย่างมาทางนี้ อ้าว นี่เด้นี่พี่น้อง เห็ดไข่ จึ๊บ จิ้มเอาอีกเห็ดไข่ค่ะ ถือว่าโชคดีขนาดเฮาข้ามฮ่องมาข้างนี้กันเนาะ ข้ามฮ่องมาทางนาลุงตุง ไม้จิ้มถือไว้ซะก่อน เผื่อเห็นไข่เห็ดอีก จึงสิไปจิ้มเอา อ้าโธ่ มาแนมมาทางนี้แฮงดอกใหญ่ แต่บ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่ เบิ่งก่อนเด้อ ปงไข่เห็ดสำรวจ มื้อนี้พี่น้อง เป็นตาเสียดายบ่ ว้าโธ่ ตาเสียดายค่ะ เห็ดไข่ดอกบักใหญ่ เน่าละ เฮาบ่ได้มาเด้เนาะ วานนี้เฮาก็บ่ได้มา นี่เด้ดอกน้อยเพิ่น เฮาสิเสื่องไว้ซะก่อน มื้ออื่นเฮาสิมาเอา เสื่องไว้ เอาใบตองปิดไว้คักแน่ อย่าลืมเด้อพี่น้อง จื่อซ่อยกัน มื้ออื่น หอมบาดนี้ หอมเห็ดไข่ นี่เด้พี่น้อง ได้อีกแล้ว ใช้ละไม้จิ้ม อึ๊บ นี่ เอาไม้จิ้มอีกแล้ว เห็ดไข่พี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมจื่อซ่อยกัน แม่น้องวิปกเห็ดไข่ไว้ดอกหนึ่ง ไข่เห็ดละโงกสามไข่ มื้ออื่นสิมาเอาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเลาะๆไปอีกก่อนเนาะ ตาสะออนเห็ดไข่ตัวมันเน่า เหลื่อมตา เลาะไปก่อนเนาะพี่น้อง เล็ดลอดสายตาไปได้จังใด โอ้ เกือบแม่นไปไหม เห็นอีก อึ๊บ ได้แล้ว ไข่เห็ดละโงกอีกแล้ว ได้หลายแล้ว รวมกันแม่นพอแกงอะบ่ เฉพาะไข่เห็ดละโงกกันเนาะ เปิดหา นี่ได้อีกแล้ว อึ๊บ อันนี้นะพี่น้อง สิถามว่า เฮ้ย นึกว่าบ่เอา นึกว่าถิ่มอะ หอมกะด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันถิ่ม เอาเมือปรึกษากันกับบ่าวไวก่อนเนาะ เด้พี่น้อง โอ้ย เด้ เห็ดไข่เด้นี่ แต่เพิ่นยังบ่ใหญ่ นี่ปกไว้ สิพาย่างมาทางนี้ เฮาแนมเข้ามาเห็นเห็ดนี่ อึ๊บ เห็ดกะแป้งเนาะ มีฮอยตีนคนเก็บอยู่นี่ แต่เพิ่นบ่เอาเบิดเนาะ สงสัยจ่งไว้ให้เฮา <laughs> ว่าไปอีกแหละ เว้าผู้เดียว เออผู้เดียว ยังบ่เฒ่าได๋ บ่แม่นเขาจะเอาดอกหนุ่มมาปะดอกเฒ่าไว้ให้เด้ ยังบ่ทันเฒ่า ยังหนุ่มๆ แต่ตัวนี้นะ ตัวนี้นะเฒ่าแท้ มีฮอยคนเก็บเนาะ นี่เด้คนเก็บ ฮอยเพิ่นเก็บเบิ่ง พิสูจน์ เห็ดแบบเดียวกันกับเฮา บ่แม่นเห็ดไข่ อดใจรอพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วอีกบ่ดน สิพาเลาะโคก ยังบ่เฒ่าเลยนี่ ยังเอ้าะๆ ซิ่งๆ เลย บาดนี้สิเลาะขึ้นข้างนี้ ซ่อนอยู่ในอุ้มไม้เนาะ ซ่อนอยู่ในอุ้มไม้เฮาก็เห็น ใช่แล้ว นี่เด้นี่ เห็ดไข่ ซ่อนอยู่ในอุ้มไม้อันนี้ เดี๋ยวเปิดเบิ่งอีกที เพราะเห็ดไข่สิออกหลีอยู่แถวนี้ ลงใส่เบิดเลย บ่เห็นซ้ำ บาดนี้เฮาสิเลาะไปข้างนี้ ตำหนามพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้อีหลีบ่ มาจ๊ะเอ๋กันกับเอื้อยแล ได้อยู่ ได้หนึ่งดอก แต่เฮาได้หลายดอกอยู่เฮา เสื่องไว้ละ เสื่องไว้แล้วย่างขึ้นมาทางนี้กะเสื่องไว้ บ่ถือมานำ แถวนี้เบิ่งแล้วอะ เห็ดไข่นี่สิออกตามหมากขี้หิน เอ้ย ขี้ดินดากพี่น้องเอ้ย แถวบ้านเฮากะบ่หลายคือทางบ้านอื่นนะ อันนี้ควายจิหล่อเด้ อดละ ทางบ่อนเพิ่นหลาย เพิ่นก็หลายหลายเด้ อุ้มให้แน่ ถือลำบาก บ่ได้ถือกะต่ามา ยังทันละไป ไปย่างไปทางนั้น เอาเทื่อใดเห็ดละโงก เทื่อใดไข่เห็ดละโงกได้ เสื่องไว้อยู่สามสี่ไข่เดียว
นี่
เสื่องไว้อยู่พู้นแหละบ่อนพู้นละ เท่าโป้มือนี่ เสื่องไว้ ก็เลยว่ามื้ออื่นซะก่อน ถือดีๆ มันขว่ำ มันสิแตก เฮาได้เอาได้นะ แต่หลายอยู่แถวนี้ก็จะเบาะแจะแบะเนาะ
เนาะ
เสื่องไว้อยู่ เสื่องปกไว้ บางทีก็ลืม ดอกเฒ่าๆ แล้วก็เอาในนี่แหละ
ที่จริงข่อยก็มา อันนี้ไผขวดอันน่ะ
อ้ายตุงมาจ้ะ อ้ายตุงมา ดอกเฒ่าๆ ได้นะฮะ บานเพอบักเฒ่าๆ นะฮะ บ่มีไผเห็น อ้ายตุงกับเพิ่นก็มาหาอยู่เลยเด้อพี่น้อง ทางได้ไข่เห็ดละโงกนะฮะ เด้ออะไร นั่นได้ไข่เห็ดละโงกนะฮะ ห้าหกไข่ ยังอยู่สามสี่ไข่ เสื่องไว้ คันมื้อแลงมันบ่โผล่ให้อ้ายตุง เอาลงเลาะเบิ่งทางเทื่อได้เห็ด
มันอยากโผล่ใส่อันนั้นเขา ใส่ไข่เขา
เลาะไปทางนี้อีกพี่น้อง เบิ่งว่าจะได้หรือบ่ เด้พี่น้อง ยังหมานคือเก่า มาทางนี้ก็ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย เด้ เห็ดสมปรี เห็ดหน้าแหล่อันนี้ รวมๆ กัน เห็ดหลายอย่างหลายแนว ขล้นใส่กัน เป็นเห็ดสมปี โอ้ย มดแดงส้มกัดหัว ลอดไปถืกฮังมัน เดี๋ยวนี้แม่แลถือโจกให้ เฮาบ่ได้ถือเอง โอ้ นี่เด้ เห็ดกะแป้ง ลอดถืกฮังมดแดงคักๆ เห็ดหน้าอิดหน้าแหล่ หน้างัวหน้าควาย อ๋อ พี่น้องเอ้ย แม่แลไปทางนั้น เห็นบ่ เห็ดละโงกนี่นะ บ่เห็นออกแต่เหิงเนาะ ดอกบักใหญ่
ๆ เด้นะนะ
เอาเข้าไป
หอยเนาะ บ่แม่นเห็ด
โอ้ย เห็ดหมากหอยก็ว่าเห็ดเนาะพี่น้อง โอ้
มัน
มันแตกบ่อันนี้นะ เจ้าน่ะบ่เอาหรืออีหยัง หอยตัวนี้เจ้าบ่เอา หอยตัวจกอันนี้นะ นี่เด้อ นี่พี่น้อง เห็ดหยังนะ
เห็ดไข่ขาว
เฮาได้ในเหงาอันนั้นกะ เห็ดไข่ขาว ไม่ใช่ เฮาคิดว่าเห็ดข่า คือบ่หอมคือเห็ดข่าว่ะ
นี่นะนี่
เห็ดไข่ขาวพี่น้องเอ้ย
มันนะ
ทางนี้ก็เห็นอีกแล้วเนาะ เบิ่งเขาลอดเข้าไปเบิ่งก่อนนะ แม่นเห็ดอีพิสังนี่ เห็ดกาแป้งเนาะอันนี้ โอ้ มีอยู่ได้พุ้นน่ะ ไผสิหมุนเขาเอาได้บาดนี้ คืออยู่ในน้ำคักแท้ เห็ดก็ได้เนาะ เห็ดมือยาวเขาเอาดอกนี้เนาะ ดอกนั้นคือสิเอาบ่ได้ ได้พี่น้อง หมุนเข้าไปเอาได้ ยังเหลือแต่ดอกนั้น หนามเล็บแมว ป้าโธ่พี่น้อง เห็ดกะด้อกะเดี้ยแท้นี่ เห็นไหมพวก พี่น้อง เฮาเอาใส่ดอกใหญ่มันนี่เนาะ ปะไว้แต่ดอกน้อยมัน ปกไว้คือเก่า อันนี้เห็ดไข่ เอ้า พี่น้อง เห็ดไข่คือกันเด้นี่ ป้าโธ่ ออกคักปานหยัง ออกอยู่กลางแดน เห็ดไข่สีเขียวอ่องเตอ คักอีหลี พี้เด้ พี้ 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 ทางนี้ก็ยังมีอยู่พี่น้อง มันๆ ขนาดเฮามื้อนี้ สิได้กินป่นเห็ดไข่แซ่บๆ อีกแล้ว โอ้ ดมมันก่อน หอมแท้หอมว่า อยากให้เอื้อยแก๊สอยู่ใกล้เด้เนาะ ให้เอื้อยแก๊สปิ้งป่น หมานเลยพี่น้อง เห็ดไข่ ได้อีกแล้ว เนี่ย เต็มโจกแล้วบัดนี้
เนาะ เออ เก็บใส่เลยเนาะ
เอื้อยแลแยกไปข้างนะ เฮาก็สิมาข้างนี้ นี่ก็แม่นแยกกันแล้วเนาะ กับเอื้อยแล เลาะเมือละบัดนี้ ผัดยังมาพ้อเห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เด้ โอ้ โอ้ อย่า อย่า อย่ามาเหยียบเห็ดข่อยได้ อย่า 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 ก็เพิ่นสิมาหยอกนี่นะ เพิ่นบ่จื่อ เมื่อกี้นี่เห่า เพิ่นบ่จื่อ หยุด หยุด ยืนอยู่ซื่อๆ ก่อน มันสิเหยียบเห็ดข่อย โอ้ย ไล่เลยดอกไม้นี่ อย่าติงเด้อ อันนี้เห็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้อง เห็ดหน้าอิดหน้าแหล่ เออ แตนตอดวะน่ะ แม่นคักปานหยัง แตนตอดดอกไม้ สะออนเห็ดเนาะ หลายอีหลี อยู่โคกนี่แฮงสิหลายเด้อนี่ แยกกันกับเอื้อยแลมาแล้วพ้อเห็ดอีก เด้อพี่น้อง
มีแต่เห็ดไข่
เห็ดไข่เต็มกระโจกพี่น้องเอ้ย ไผสะออน
หลายผู้หลายผู้อีกเลย
ไผสะออน ไผสะออน
จนเป็น 20 30 ดอก ส่ำกระติ่ง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปเบิ่งเลย ไปเบิ่งเลย
คลิปนี้เฮาก็สิจบลงเนาะพี่น้อง จบลงส่ำนี้เนาะ เห็ดไข่ก็เต็มกระโจก ไผอยากได้ก็มาแบ่งเอา สิจ่งไว้ให้พ่อครูน้องวิอยู่ เห็ดไข่นี่ ไว้ให้เลาป่น
เอาดอกงามๆ
สินึ่งไว้ให้
ดอกจุ่มๆ งามๆ
ในเมื่อข้อยเบิ่งเห็ด คือต้องเอาดมกูดอก
ขอจบลงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์
เอา บอกว่าสามีไข่เห็ดละโงกเนาะ